กรุณารอให้รถสุดเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับ ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ที่สถานีชุมทางบางซื่อผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถด้วยความถูกและถูกต้องด้วยครับขบวนรถจอดเทียบในชานชาที่4เป็นขบวนรถเร็วที่136รับส่งผู้โดยสารจากต้นทางสถานีอุบลราชธานีปลายทางสถานีกรุงเทพ ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีชุมทางบางซื่อโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถครบถ้วนและถูกต้องด้วยครับ ขบวนรถนี้เมื่อออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสามเสนตลอดไปทางสถานีกรุงเทพครับ ขบวนรถนี้จะทำการเปลี่ยนรถจากใช้เวลาประมาณ 10 นาทีครับ